สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่ายคลิปดอกมะกอก ให้ชมกันนะคะ ดอกมะกอกฝรั่ง หอมหอมเนาะว่าเดินผ่านไปผ่านมาเราเคยถ่ายแล้วเนาะคลิปหนึ่งที่เขากำลังตุมๆยังไม่บานขนาดเนี้ย แต่วันนี้เขาบานแล้วเขาหอม เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เลยอดใจถ่ายไม่ไหว ถ่ายให้ชมหน่อยสิ หอมหอมดูสิ ได้กลิ่นตอนเย็นๆเนาะลมโชยๆ หอมนะคะดู สวยมากเลย โอ้ ถึงมีบางคนเขาหลงรักต้นมะกอกเนาะเห็นเขาทำเป็นเหมือนบอนไซอ่ะ เข้าใจเลยที่ใส่กระถางวางไว้โชว์ตามหน้าปั๊มตาม ที่สถานที่ใหญ่ๆเนาะ นี่หอมหอมไหม หอมหอมนะคะ สูตรนี่เต็มปอดเลย อันเนี้ยใบออกใบขึ้นมา แต่ตรงเนี้ยตรง กิ่งแก่เขามีดอก ดูดอกชัดๆนะคะ หอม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 มากมีเกสรสีเหลืองโอ้ยกระจายเต็มโทรศัพท์เราเลย ไม่รู้ที่ไทยมีหรือเปล่าเนาะ ไม่เคยสังเกต แต่ที่ตะวันออกกลางยุโรป เห็นนะคะ สวยมากเลยชอบ ปีนี้ชอบสุดเลยนะเพราะว่าดอกบานเต็ม แล้วก็หอม ดูดิ โอ้ แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะลูกปีที่แล้วก็ติดนะ10 กว่าลูก ดูนี่ สวยไหม โอ้ มีผึ้งมานะ ผึ้งเล็ก มีผึ้งมีแมลงมาเหมือนกันนะเพราะเขาหอมแล้วก็มีเกสรเยอะ เกสรสีเหลืองๆกระจายเต็มเลยเอามือไปโดน ร่วงใส่โทรศัพท์เต็มเลย ดอกกำลังร่วงนะคะเริ่มทยอยร่วง โอ้ชอบอ่ะ เดินผ่านมาผ่านไปวันเนี้ย ทนไม่ไหวแล้ว กินคุณชวน กินชวนให้เข้ามาถ่าย คลิปสั้นๆให้ดูนะคะดูความ สวย ของเขา ดูดอกเขาร่วงนะข้างล่าง ต้นเขาก็ไม่โตนะคะ ต้นนิดเดียว เนี่ยดอกเขา ร่วงเต็มเลย เย็นๆเนาะเดินมาชมสวน ความสุขของเราไม่เหมือนกันเนาะ เราชอบสวนแล้วก็ชมสวนไป โอ้ดูนี่ ดอกเขาสวยมากเลยค่ะ เราจบคลิปไว้ตรงนี้นะคะเราก็จะดมกลิ่นเขาต่อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ